แล้วจะสอดลงไป
แล้วมาโซ่กันจากบ้านแล้วครับ
โอ้ยเนาะ พูดพูดน้ำหนัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถึงแน่ถึงแน่ถึงแน่จะรับถึงแน่
เบื้องเบื้องหลังเบื้องหลังสุดสแนนครับ เบื้องหลังสุดสแนนครับ บาง บางคนไม่รู้นะครับ
ประเทศไทย
แกทำไมมาใส่นาง
โอ้โห แข็งนะ
คนละฟองไว้ด้วย คนละฟอง
ตั้งเองเล่นเองเก็บเองครับ
อันนี้แกะไหม แกะเลย
โย่แล้วไปตีได้นะ
นำทีมโดยบอสครับ
ว่ามันเลย
นี่เราพ่อแรงมาได้
ต้องว่านี่คนที่เต้น เต้นนี่ฮะ มานี่ครับ
พี่โจครับพี่โจ
การไทยครับ นี่อะไรนะ
ได้ไหน
ไอ้กระปุก
ตกเวียนไม่ตอกตอกแรงไหลของไหลของไหล
บอสทำอะไรครับ
ตู้ครับ
เก็บเก็บ เก็บเด็กพัดครับไม่ใช่ตู้
เดี๋ยว
ว่าจะได้ลงเดี๋ยวไปล่าง
นี่
ลงนี้แล้ว
มานั่งฟังพี่
เสียไปเดี๋ยวโจกลงมาไง
ผมขาเลยครับ คำขยันเนี่ยเขาคำขยันเนี่ยเนาะหน่อยเอ๊ะเนี่ยสินาย
อันนี้เป็นทีมงานคอนวอยของ
ระดับนี้หาได้
ของวงสุดสแนนนะครับ
เดี๋ยวผมไปนะครับบอกว่าที่
หน้าตาคอนวอยครับ โอ้โห
ขึ้นได้
อะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ก็คอนวอยครับ
เดี๋ยวล่างๆไป
ทำอะไรครับ ปั่น ปั่นอย่างเดียวครับ
มันยก
ดูมือคนทำงานครับ มือคนทำเวียกครับ อันนี้ท่านอมาตย์ครับ ท่านอมาตย์ โอ้โห กล้ามเป็นมัดๆครับ
อ้าวไม่ใช่ กล้าม อันนี้กล้ามดาบครับ อันนี้ผมคนคนเดียวนะครับเนี่ย
ผมโอ้โหคนคนเดียวเลยครับ สุดยอดครับเต็มรถเลยครับ
ผมว่าเฝ้ารถหกล้อ
โอ้ยมันคือสิหลายแท้
เรียบร้อย
นี่อันนี้
โอ้นกเบียดนกเบียดอันแนวซองอันแนวซองพระแนวซองพระ
เออ
อ๋อเดือนหนาวมาให้คนนึกเอาไงเนี่ยคนนึกว่าหามาแล้ว ออกมาแล้ว สั่งไฟใส่สั่งไฟหลักฐานสั่งไฟขึ้นได้กราบเดี๋ยว ไปได้ครับได้ครับเป็นว่าไอ้ผมมาไม่ได้
ใหม่เลย
ไปซ้อมมาเลย
โอ้ยโบ
มันเข้าไหมนะ
มันเกินไปโอ้ยตัวยาง